โปรแกรมจิตเพื่อสร้างปาฏิหาริย์แห่งคำขอบคุณ ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ให้จิตได้สัมผัสและตระหนักรู้ อย่างลึกซึ้งเพื่อสร้างความสุขและความมั่งคั่งให้กับชีวิต ขอบคุณทุกเช้าวันใหม่ที่ฉันได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ขอบคุณความรู้สึกที่เติมเต็มความปรารถนาของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณคุณค่าของชีวิตอันล้ำค่า ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณอากาศที่ฉันได้หายใจ ขอบคุณดวงตาที่ช่วยให้ฉันได้มองเห็นอย่างกระจ่างชัด ขอบคุณมือและแขนทั้งสองข้างของฉันที่ช่วยทำให้ฉันทำทุกอย่างได้สะดวก ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉันที่ช่วยให้ฉันได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและดีที่สุด ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ยอดเยี่ยม ทำให้ฉันสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฉัน ขอบคุณหัวใจที่เติมเต็มความรักความอบอุ่น ขอบคุณความคิดที่เติมเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ของฉัน ขอบคุณเสียงของฉันที่ช่วยแสดงออกถึงพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณความฝันในชีวิต ทำให้ฉันมีเป้าหมายชัดเจน ทำทุกอย่างได้สมปรารถนา ขอบคุณสำหรับชีวิตในความฝันของฉัน ขอบคุณหน้าที่การงานที่นำไปสู่ความสำเร็จ ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่ฉันได้ร่วมงาน ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและรักฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่เกื้อหนุนสนับสนุนฉัน ขอบคุณสำหรับความรักความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้และจิตใต้สำนึกที่สูงขึ้นของฉัน ขอบคุณชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณจิตใจที่แข็งแกร่งของฉัน ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความล้มเหลวที่ช่วยสอนฉัน ขอบคุณทุกการเรียนรู้และการเติบโต ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งรอบตัวฉัน ขอบคุณการค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ขอบคุณตัวตนที่ฉันกำลังเป็น ขอบคุณจักรวาลสำหรับพรที่มอบให้ฉันทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความคิดของฉันที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณไอเดียพันล้านของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึกที่เติมเต็มจุดประสงค์การใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณงานของฉันที่ช่วยเติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนา ขอบคุณอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณอิสรภาพทางเวลาที่ฉันได้รับ ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันมีชีวิตมั่งคั่งได้ในทุกความเป็นไปได้ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมีคุณค่าในตัวเอง ฉันรักและปรารถนาดีต่อผู้คนทุกคนในโลกใบนี้ ฉันมีเมตตา ฉันให้อภัยทุกคน ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวก ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนเข้มแข็งและอดทน ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉันที่ส่งมอบความรัก ความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเป็นคนฉลาดในการใช้ชีวิต ทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันขอบคุณ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมั่นใจ ฉันเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดหัวใจ ฉันเป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ดีขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ฉันพูดเก่ง ฉันมีการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม ฉันมีพรสวรรค์ในการพูด ฉันมีพรสวรรค์ในการสร้างเงินล้าน ฉันรักคุณสมบัติทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ความปรารถนาของฉันเป็นจริง และสร้างความสุขให้กับฉันทุกๆวัน ฉันมีความสุขในทุกด้าน ฉันมีความสุขในทุกวัน ฉันสร้างคุณค่าให้แก่ตัวเอง และส่งมอบคุณค่าให้กับผู้อื่น จิตใต้สำนึกของฉัน ค้นหาศักยภาพเพื่อการพัฒนาตัวเอง และฉันก็รักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ให้อภัยตัวเอง ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่มอบความรัก ความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันตระหนักถึงคุณค่าของการใช้ชีวิตอันล้ำค่า ชีวิตของฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณทุกคนที่รักฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโตอย่างมั่นคง ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ที่ดีงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้ ขอบคุณชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความล้มเหลวที่ช่วยสอนและเป็นบทเรียนที่ดีให้ฉัน ขอบคุณทุกการเรียนรู้และการเติบโต ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งสมบูรณ์รอบตัวฉัน ขอบคุณการค้นพบศักยภาพในตัวฉัน ขอบคุณตัวตนที่ฉันกำลังกลายเป็น ขอบคุณสำหรับพรที่ฉันได้รับทุกวัน ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความคิดสร้างสรรค์และพลังความคิดบวกของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึกที่เติมเต็มการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่ช่วยเติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน เวลาและการใช้ชีวิตที่มีอิสรภาพของฉัน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนา ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่ฉันเติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณพลังความรัก ความศรัทธาในศักยภาพของฉันที่กำลังมากขึ้นทุกวัน มากขึ้นทุกวัน ทำให้ฉันมีกำลังใจ และเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบกายที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันทุกเรื่อง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ